สำหรับทุกคนมันก็ต้องมีกันบ้างสักเกมและที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปขนาดไหน อาจจะสัก สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปี ที่เราเคยเล่นเกมเกมหนึ่งนับตั้งแต่วันแรกที่มันออกวางจำหน่าย และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปอีกกี่ปีก็ตาม สักวันหนึ่งเมื่อเราได้ลองกลับไปเล่นเกมเกมนั้น เรากลับยังคงพบว่าเกมเกมนั้นก็ยังคงให้ความสนุกความบันเทิงกับเราได้ ไม่ต่างไปจากวันแรกที่เราได้เริ่มเล่นมัน และถึงแม้ว่าตัวเกมดังกล่าวจะเก่าไปแล้วก็ตาม แต่ความสนุกความเพลิดเพลินที่มันเคยมอบให้กลับไม่เคยเก่าไปตามกาลเวลา สวัสดีครับผม Pao_Isara และในคลิปนี้ก็คือ ห้า เกมเก่าที่ไม่เคยเก่าเลย เริ่มจากเกมแรก Fallout New Vegas เกมจากตระกูล Fallout ที่ใครหลายๆคนต่างก็ยกให้มันเป็นภาคที่ดีที่สุดในซีรีส์ ตัวเกมจะเป็นแนว Post Apocalyptic Open World อาร์ พี จี พัฒนาโดย Obsidian Entertainment ผู้ให้กำเนิดซีรีส์เกม Fallout กับมือ และในปัจจุบันตัวเกมก็มีอายุปาเข้าไปเกือบ สิบเอ็ด ปีแล้ว สำหรับความพิเศษใน New Vegas ที่ทำให้มันเป็นเกมภาคที่ดีที่สุดในซีรีส์ ก็คือการที่ตัวเกมจะมอบอิสระให้กับผู้เล่นอย่างเต็มที่ ที่ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายของรูปแบบในการทำ quest ให้สำเร็จ ที่อาจไม่จำเป็นต้องจบลงด้วยการยิงแสกหน้าศัตรูเสมอไป ความอิสระในการดำเนินเนื้อเรื่อง รวมไปถึงความอิสระในการเลือกผูกมิตร หรือว่าตั้งตัวเป็นศัตรูกับฝ่ายต่างๆภายในเกมก็เรียกได้ว่าไม่มีทั้งข้อจำกัดไม่มีการบังคับ อยากจะเล่นแบบไหนให้เนื้อเรื่องออกมาเป็นยังไง ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เล่นเอง และถึงแม้ว่าจะเล่นเกมจบไปครั้งหนึ่งแล้ว มันก็ยังคงมีคนกลับมาเล่นเกมภาคนี้อยู่เรื่อยๆ โดยอาจจะลองเปลี่ยนรูปแบบการเล่นให้มันแตกต่างไปจากการเล่นครั้งแรก และรอดูผลที่ตามมาว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อ ทำให้ประสบการณ์การเล่นของ Fallout New Vegas ในแต่ละครั้ง ผู้เล่นก็อาจจะได้รับความบันเทิงในรูปแบบที่ต่างออกไปก็เป็นได้เกมต่อมาโปเกมอน สำหรับสมัยก่อนถ้าเกิดใครมีเครื่องเกมบอยหรือว่าเกมบอยแอดวานซ์ก็น่าจะรู้จักชื่อเกมโปเกมอนเป็นอย่างดี ตัวเกมก็จะเป็นแนว อาร์ พี จี ที่ว่าด้วยเรื่องของตัวเอกหรือว่าเราผู้เล่น ผู้ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์และออกเดินทางผจญภัยในโลกกว้าง สำหรับระบบการเล่นในตอนแรกเราจะได้เลือกโปเกมอนเริ่มต้นจากหนึ่งในสามตัว จากนั้นก็ทำการฝึกและออกเดินทางผจญภัยไปกับมัน และผู้เล่นก็อาจจะจับโปเกมอนตัวอื่นมาทำการฝึกและสร้างเป็นทีมของเรา ทำการท้าสู้กับโรงยิมทั้งแปดเพื่อสะสมเข็มกลัดปะทะกับองค์กรลับในแต่ละภาค ผู้ที่หวังจะใช้โปเกมอนในการทำเรื่องชั่วร้าย ทำการตามหาต่อสู้และจับโปเกมอนในตำนาน และปิดท้ายด้วยการต่อสู้ในโปเกมอนลีก เผชิญหน้ากับสี่จตุรเทพ ปะทะกับโปเกมอนแชมเปี้ยนเพื่อเอาชนะและกลายเป็นแชมเปี้ยนคนต่อไป และถึงแม้ว่าเราจะกลายเป็นโปเกมอนแชมเปี้ยนไปแล้ว ผู้เล่นก็ยังคงสามารถเพลิดเพลินไปกับการไล่จับโปเกมอนให้ครบทุกชนิดในเกมภาคนั้นๆ ทำให้เกมโปเกมอนที่ไม่ว่าจะเป็นภาคเก่าหรือใหม่ก็ตาม เราก็ยังคงกลับไปผจญภัยและโลดแล่นในโลกของโปเกมอนได้เสมอ ปิกาจูฉันเลือกนาย ต่อมาเกมปลูกผักในตำนาน Harvest Moon ในปัจจุบันแม้ว่าแฟรนไชส์ของ Harvest Moon จะเป็นที่รู้จักกันในชื่อของ Story of Seasons แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบที่จะจำชื่อของมันในชื่อของ Harvest Moon ซะมากกว่า เรื่องราวของ Harvest Moon ก็จะว่าด้วยเรื่องของการที่เราผู้เล่น จะเดินทางกลับมายังบ้านเกิดอย่าง Mineral Town เพื่อรับมรดกตกทอดของคุณปู่ผู้ล่วงลับ ซึ่งเป็นพื้นที่ฟาร์ม แต่ว่าจากการได้พบกับนายกเทศมนตรีและชาวบ้านคนอื่น พวกเขาต่างเห็นพ้องต้องกันว่าเราผู้เล่นจะได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของฟาร์มอย่างชอบธรรม ก็ต่อเมื่อเราผู้เล่นสามารถทำการฟื้นฟูฟาร์ม ให้กลับมาอยู่ในสภาพที่รุ่งเรืองเหมือนเมื่อก่อนอีกครั้งภายในระยะเวลา สาม ปี อันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวภายในเกม Harvest Moon ด้วยเนื้อเรื่องของเกม Harvest Moon ที่ออกมาใหม่ๆในช่วงนั้นก็นับได้ว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่แหวกแนวพอสมควร เพราะว่าเกมที่ออกในช่วงนั้นส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่การต่อสู้ซะมากกว่า ระบบการเล่นของ Harvest Moon ส่วนใหญ่ก็จะวนเวียนอยู่กับการทำฟาร์ม ตกปลา เก็บของป่า ขุดเหมืองแร่ อัปเกรดอุปกรณ์ และมาทำฟาร์มต่อวนเวียนกันไป นอกจากนี้ผู้เล่นก็สามารถทำความรู้จักกับชาวเมือง Mineral Town เพื่อดื่มด่ำไปกับเนื้อเรื่องและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ เกมนี้เราสามารถจีบสาวได้ ก็นับได้ว่าเป็นอะไรที่สร้างสีสันให้กับเราผู้เล่นอยู่ไม่น้อยเลย ก็นะ ตั้งแต่การชวนคุยทั่วไปจนไปถึงการหาข้อมูลว่าเจ้าหล่อนชอบไอเทมอะไรไม่ชอบอะไร เพื่อหาไอเทมที่เธอชอบมามอบเป็นของขวัญและสานต่อความสัมพันธ์จนกลายเป็นความรัก แต่มันก็ย่อมมีอุปสรรคเมื่อมันมีพลพรรคคู่แข่งที่หวังจะมาแย่งจีบหญิงสาวที่เราหมายปอง ให้พูดง่ายๆก็สำหรับตัวละครที่เราสามารถจีบได้แต่ละคน มันก็จะมีตัวละครชายอีกตัวที่คอยจีบพวกเธอเป็นคู่ๆไปอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าไม่อยากให้คนที่เราชอบถูกอีกฝ่ายแย่งไป ก็ต้องหมั่นจีบเธอให้บ่อยๆด้วยนะ จากทั้งหมดนี้ก็พอเรียกได้ว่าเกม Harvest Moon ก็เป็นจุดเริ่มต้นของแนวปลูกผักทำฟาร์มก็ว่าได้ แม้ว่าในปัจจุบันมันจะมีเกมภาคใหม่ภาค spin-off หรือว่าเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Harvest Moon อย่าง Stardew Valley ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าระบบการเล่นของ Harvest Moon ที่ซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ มันกลับยังคงให้ความเพลิดเพลินกับผู้เล่นได้จวบจนปัจจุบันไม่เปลี่ยนแปลง เกมต่อมา Red Alert สอง หมูมะนาว ชื่อเต็มๆของมันก็ Command and Conquer Red Alert สอง เป็นเกมแนว Real Time Strategy หรือว่า อาร์ ที เอส หรือก็คือเกมแนววางแผนการรบตามเวลาจริง ผู้เล่นจะต้องทำการสร้างฐานสร้างกองทัพ เก็บและบริหารทรัพยากร และควบคุมยูนิตของผู้เล่นในการบุกฐานและเอาชนะฝั่งศัตรูให้ได้ตัวเกมก็นับได้ว่าเป็นอะไรที่โคตรบันเทิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเวลาที่ผู้เล่นสองฝ่ายต้องมาต่อสู้กัน มันจะเป็นการชิงไหวพริบและฉวยโอกาส ที่การเผลอหรือพลาดแม้แต่เพียงนิดเดียวก็อาจจะนำไปสู่การพ่ายแพ้ และมันจะยิ่งบันเทิงเข้าไปอีก ถ้าหากว่านำฝูงคีรอฟไปถล่มฐานศัตรูจนราบ หรือไม่ก็ลองใช้วิธีกวนๆอย่างการปั๊ม engineer ไปยึดฐานศัตรูและขายทิ้งจากทั้งหมดนี้ด้วยระบบการเล่นที่เข้าใจง่ายและรวดเร็ว บวกกับความคิดสร้างสรรค์ของผู้เล่นในการเอาชนะศัตรู มันก็ทำให้ Red Alert สอง กลายเป็นอีกเกมที่สามารถหยิบมาเล่นใหม่ได้ไม่รู้จักเบื่อ และเกมสุดท้าย Diablo สอง ที่เคยมีชื่อแปลไทยอย่างเป็นทางการว่าล่าเจ้าอสูร ก็สำหรับเกม Diablo มันคือเกมแนว Action อาร์ พี จี Hack and Slash จากค่ายพ่อมดน้ำแข็งอย่าง Blizzard และเคยถึงกับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดที่เคยถูกสร้างขึ้นมา ด้วยระบบของเกมที่มีตัวละครให้เลือกเล่นถึง เจ็ด คลาสด้วยกัน บวกกับการที่ผู้เล่นสามารถอัพค่า status และ skill ของตัวละครได้อย่างอิสระทำให้แนวทางในการเล่นของแต่ละตัวละครก็จะไม่ถูกจำกัดเอาไว้ในทางใดทางหนึ่งทำให้ผู้เล่นสามารถเลือกที่จะปั้นตัวละครตามที่ต้องการ และออกไปไล่ตะบันหน้าทั้งเจ้าอสูรและกองทัพนรก จัดการไล่ฆ่าปีศาจทุกตัวให้หมด map ฟาร์มหาอาวุธและชุดเกราะเทพๆทำการผสมยาหา gem อัปเกรด rune และมาทำการอัพตัวละครให้เทพยิ่งขึ้นไปอีก แต่ถ้าเกิดอยากจะพักผ่อนและหาอะไรเบาสมองแล้วก็หลังเล่นเกมจบ ลองเอาขาปลอมไปผสมกับคัมภีร์วาร์ปกลับบ้าน ตูม Secret Cow Level ที่ศัตรูทั้ง map จะเป็นวัวที่จะคอยเข้ามารุมกระทืบผู้เล่น ซึ่งก็นับว่าเป็นสีสันอีกอย่างของตัวเกม Diablo และด้วยความสนุกที่สามารถกลับมาเล่นต่อได้เรื่อยๆของ Diablo สอง มันก็ยังคงทำให้แฟนเกมหลายๆ คนกลับมาเล่นเกมภาคนี้กันอยู่ และในเร็วๆนี้ทาง Blizzard กำลังจะปล่อยภาค Remaster อย่าง Diablo Resurrected มาให้เราได้เล่นกัน ก็น่าจะนับได้ว่าเป็นหนึ่งในเรื่องดีจากทาง Blizzard หลังจากที่ในช่วงหลังมานี้ข่าวคราวทางด้านลบของ Blizzard ก็ออกมาให้เห็นกันเยอะพอสมควร แต่โดยส่วนตัวผมก็หวังไว้นะว่าเกมภาค Resurrected จะสามารถสร้างความประทับใจได้ไม่แพ้เกมภาค Original แต่ในท้ายที่สุดแล้วแม้ว่า Blizzard อาจจะเหลือเพียงแค่ชื่อ แต่สำหรับ Diablo สอง ที่เขาเคยสร้างไว้ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อได้ลองกลับไปเล่น มันก็ยังคงสนุกไม่เปลี่ยนแปลง และทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า เกมเก่าที่ไม่เคยเก่าเลย ที่ผมได้ยกมาพูดคุยกันในคลิปนี้ครับ และสำหรับท่านผู้ชมมีเกมเก่าๆเกมไหนบ้าง ที่เมื่อได้กลับไปลองเล่นอีกครั้ง มันก็ยังคงให้ความสนุกกับเราได้ ไม่ต่างไปจากวันแรกครั้งแรกที่เราได้สัมผัสมัน ท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์แบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับ และสุดท้ายในคลิปนี้ผม Pao_Isara ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ